ปูปู ดีครับพี่แอม สวัสดีพี่ทิว สวัสดีขอบคุณพี่ตาย สวัสดีครับ ขอบคุณพี่วาสนาครับ ยังไม่ถึงเลยอ่ะ ตรงมาเลยเด้อทุกคนเด้อตอนนี้สองร้อยแดงแล้วเด้อ มาอีกหนึ่ง เอาคนละบัญชี ตอนนี้ยังไม่ตกนะฝนอะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะเชน โอเคครับ ขอบคุณสองแดงครับ เป็นสี่แดงแล้วทุกคนเหนื่อยไหมน้องเหนื่อยค่ะ เหนื่อยเลยค่ะ ไม่ได้ไปผิด ครับ ไม่ได้ไปผิดใช่ไหมพี่ไม่ได้ไปผิดครับ ไม่หนึ่งแดงเป็นห้าแดงแล้วห้าแดงแล้วนะทุกคน ขอบคุณครับ ช่วยกันตรงนั้นหน่อยนะ สวัสดีหนึ่งพันห้าร้อยคนนะครับ อดทนเดี๋ยวเราก็จะได้พักแล้วทุกคน สีแดงขอบคุณครับพี่ ลึกไทยรัฐนะครับ เดินทางปลอดภัยขอบคุณครับ ไม่รีบครับ มันไกลเฉยรถก็ติด สวัสดีหนึ่งพันแปดร้อยท่านนะครับ เชิญขับรถดีๆโอเค ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน ไม่ต้องรีบค่อยไปโอเคครับ โคราชไปเพชรครับ วันนี้ จะจมน้ำ ครับฝากระบบด้วยนะคะพี่ๆแม่ๆน้องๆทุกคน ตอนนี้สิบแดงแล้วนะฮะ สิบแดงแล้วนะครับ วันนี้หนึ่งพันเก้าร้อยคนนะครับ ใช่พระรามสองรถติดมาก อีกสัก